พู้นหมู่เจ้าว่าเฮ็ดหยัง หมู่เจ้าว่ายายสิเฮ็ดหยัง เอ้า ท่าเบิ่ง ดูยายจะทำอะไร
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเบิ่ง
<laughs> ให้ข้อยหัวซะดอกพี่น้องเอ้ย ใส่แว่นหาหมัดให้หมา
หมาก็แฮ่งว่าแม่นลิง อุ้ยมันหลายดีเดะนี่ นี่มันบ่ทันมันซ้ำ จักอยู่ไสเด้อ
เจ้าเด็ดไปไส
โอ้
เจ้าเอาไปถิ้มไสบ่แม่น
ปะ ปะโธ่ปะโธ่ปะโธ่มันเอาบ่ทันมันเลยอุ้ยมันหลายเด้ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีปอมปอม ดูอี
เกิดได้ใหญ่มายายสมควรบ่เคยหาหมัดให้หมา พี่น้องเอ้ย
อยู่ดีๆอยู่ดีๆ เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ก็มันไต่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะบ่อยู่ซื่อๆนั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มัดบ่แม่นมัดเอาบ่ทัน
พู้น <laughs> ให้ข้อยหัวซะดอก ใส่แว่นหาหมัดให้หมา
เบิ่งเบิ่ง
ต่อไปนี่ ต่อไปยายสมควรจะได้พกเขียงน้อยนะ เอาไว้เด็ดหมัด <laughs>
เบิ่ง ยาย
พู้น หาตั้งโดนตั้งนานเราก็ได้สองตัว เบิ่งหมัดหมาเพิ่นเป็นแสน
เอาเล็ดแตกตับไปยังไปเป็นอยู่
<laughs> เอานี่เด็ดใส่อันนี้นี่
หีดออกมาบ่ได้ดอก
พู้น คลิปนี้บ่ได้มีสาระหยัง หาหมัดให้หมาล้วนล้วน <laughs> เพิ่นบ่มีหมู่หวา
โทรศัพท์ก็ตายเขียด
อืม หมาก็บ่มีหมู่ คนก็บ่มีหมู่ หมาก็ไม่มี โดนัทตายแล้ว ยายก็โทรศัพท์ตายแล้ว <laughs>
โทรศัพท์ตายเอ็กแจ๊ก
อืม บ่มีหมู่บาดนี้หาหมัดให้หมาบาดนี้
อืม
พู้น บ่ได้มีสาระหยัง มีแต่ความสุขล้วนล้วน อันนี้เขาเรียกว่าความสุขนะทุกคน
เบิ่ง กูตีมึงเด้
<laughs> มันขึ้นเจ้าของแล้วบ่บาดนี้
หมด
<laughs>
เบิ่ง ปอมปอม แต่มันไปแต่มันอยู่น้ำวางผีโขมันสิ
นี่เอามาเด็ดใส่อันนี้ power bank จั่งอันนี้
มันจะเด็ดมันแตกปูน้ำลายไหล
<laughs> ป้อนลงตารางบ่
เบิ่ง อยู่นิ่งๆ
<laughs> จะติงคิง <laughs>
กูสิซื้อหวีทีมาหาหวีให้
<laughs> คืออยู่เดะเนาะ
อืม เบิ่ง
โพด พี่น้องเอ้ย หาสาระบ่ค่อยมีดอกเด้อคลิปนี้ บ่ต้องถามหาสาระหยัง มีแต่ความสุขล้วนล้วน
มันขี้ตาก็มี
พู้น เสื้อบักแจง <laughs> พู้นเอาเสื้อบักแจงเช็ดขี้ตาให้หมาน้อยเพิ่น
มันไห้นำบักโดนัท
อืม มันไห้นำบักโดนัทบ่
อืม ไห้เป็นเด้อเด้อันนี้นะ
เออ หมาตัวนี้ไห้เป็นอีหลี
อืมไห้เป็นอีหลีเด้ นอนลงนอนลงนอนลงนอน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 
<laughs> มึงบ่นอนกูนอน กูว่ามึงนอน
อืม เบิ่ง มันกัดมือไว้
<laughs> น่ะ น่ะ
อ้าวอ้าว
อ้าว เกือบมันช่วยตัวนี้
อ้าว เออ
ต่อ
ตัวมันไง
เฮ้ย ต่อขุมนี่
อืม ตัวใหญ่ๆเนาะ
เออ หาต่อเด้อบาดนี้ เริ่มอยากหาแนวกินแล้วบาดนี้ พู้นนะไปนำหาอันน้ำตา
โอ้มันเชื่องอิหยังบุนี่ไว้หั่น
โอ้มันเชื่องข้าวไว้แม่
อืม
เดี๋ยวมันได้แล้ว
เออ เอาไปกินเนี่ย
อืม พู้น
อืม
กิน เอาไปเชื่องไว้อีก กินบ่หรือเชื่อง
กินบ่เชื่อง
ต่อไปนี่ล่ะมึงสิบ่มีหมู่กินอาหารเม็ด
นั่นนะ
มันเอาไปเชื่องไว้
อืม
อ้าวเสื้อกระแตแน่น่ะ
<laughs> เสือไผก็มีอภิสิทธิ์ส่ำกันนะกับโดนัท
เอาไว้โดนัทนี่
อืม
ปลุกปลุกก๋วยเจ๋งได้ยามมื้อเช้าเพราะว่าแม่ตื่นก่อน
อืม
แม่ตื่นก่อนนี่ โดนัทมันก็ตื่นแม่นบ่
อืม
แม่เข้าห้องน้ำบัดนี้ฮ้วยพู้นแหล้วโคเคียโคเคียอยู่แต่หัวบ่นอนนำบักเจ๋งพู้นแหล้ว
อันนี้ว่าแต่รถแต่ไปจอด
เออเออบ่โดนอันนี้ก็ได้
แล่นลัดรถได้ เออ จักหน่อยรถเจ้าของนี่ล่ะสิเหยียบ
มันจำเสียงรถได้เดะ
อืม
นั่นเก็บแว่นตาหามัดหมาแล้วเรียบร้อยก็ได้
ได้สองตัวสามตัว
<laughs> มันบ่ทันมัด
อืม
นั่นแว่นตานี่บ่ได้มีหยังมากมายเดะเอาไว้หามัดให้หมา
ไว้หามัดก็เบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ตายแล้วก็บ่มีเวียก
อา บ่มีเวียกเบิ่ง โอ้ยยังบ่ทันไปเบิ่งน้าแตอยู่มันเฮ็ดคอกไก่
เออ จักว่าได้คลิปอยู่ดอก
อืม มันเฮ็ดคอกไก่มันซื้ออันนั้นมา มันก็บ่แพงข้อยก็ว่าสิซื้อมาไว้
มันจักบาท
หัดหั้นหัดนี่อยู่ อื้อ
จักบาท
จักบาทบุนี่สองร้อยห้าสิบสงสัยอันละห้าสิบบาท แพ็กหนึ่งแพ็กหนึ่งนั่นนะ
เออ
พอซื้ออยู่เดะ
อืม
ใครกว่าเราไปจักตอกอยู่
อืม สำหรับคนจักตอกบ่เป็น
เออสำหรับน้าเสริม
อืม
ถ้าน้าเสริมรู้จักตอนอั่น อั่น อิหยังเกาะ ตอนลกกล้านี่ย้านมันซื้อไปมัด อั่นกล้าอยู่
กล้า
สิให้มันไปจักตอกนี่
อืม
อ่า
ไป
แล้วแล้วไปแล้วหมาก็ได้ เอาจบคลิปสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยายด้วย